สวัสดีครับผมนะครับนาย Sarawut Chaodon นะครับนิสิตชั้นปีที่3นะครับคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผมสาขาศิลปศึกษา ชื่อภาพของผมนะครับชื่อภาพว่าเหยื่อนะครับผมแนวความคิดในการสร้างสรรค์ผลงานภาพชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ ผมต้องการแสดงให้เห็นถึงเด็กผู้บริสุทธิ์นะครับที่ต้องตกเป็นเหยื่อของตัณหาราคะของในกลุ่มคนที่มากๆในกามโดยในผลงานชิ้นนี้นะครับได้มีการหยิบยกในเรื่องของผืนผ้าในเรื่องของลวดลายของผ้านะครับที่แสดงถึงการคุกคาม ทั้งนี้ได้มีการนำตุ๊กตานะครับที่แสดงถึงความบริสุทธิ์ความไร้เดียงสาของเด็กนะครับมาใช้ในการถ่ายทอดพร้อมทั้งนะครับได้สอดแทรกในเรื่องของสัญญาที่ชวนให้นึกคิดถึงคุณค่าของหนึ่งชีวิตนะครับที่กำลังจะเจริญเติบโตขึ้นไปเป็นเยาวชนของชาติครับผมขอบคุณครับ